ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งโต๊ะรับร้องเรียนเยียวยา ห้าพัน บาท ถึงวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้กลับมาตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดจากข่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันได้เลยครับ ข่าวจาก Bright Today ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ล่าสุด นายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า วันนี้ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาที่ลานจอดรถกรมประชาสัมพันธ์ เพื่อร้องทุกข์เรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามที่คาดหมายไว้ และการย้ายสถานรับเรื่องร้องเรียนจากเดิมหน้าประตูสี่กระทรวงการคลังมาเป็นกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งมีสถานที่กว้างขวางก็เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนตามคำสั่งของนายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และจะปิดโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนเงินเยียวยาภายในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ กระทรวงการคลังจะทยอยโอนเงินให้คนที่ได้รับสิทธิ์วันละ หนึ่ง ล้านราย และในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ คาดว่าจะโอนเงินให้กับประชาชนที่ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินทั้ง สิบเอ็ด ล้านคน จากผู้เข้าข่ายที่มีสิทธิ์รับเงิน สิบหก ล้านคน ส่วนจะขยายระยะเวลารับเรื่องร้องเรียนหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ทั้งนี้เมื่อรับเรื่องไว้แล้วกระทรวงการคลังจะแยกปัญหาของแต่ละคนเป็นหมวดหมู่ แล้วส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแล เช่น กลุ่มผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เป็นผู้ดูแล เป็นต้น ส่วนในกลุ่มที่ตกหล่น กลุ่มชายขอบ เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง ได้มอบหมายให้กับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พิจารณามาตรการช่วยเหลือเยียวยาแล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตามผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดและต้องการร้องเรียน ห้าพัน บาทนั้น กระทรวงการคลังได้ประสานกับกระทรวงมหาดไทย ให้ศูนย์ดำรงธรรมทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมนี้เช่นเดียวกัน ขอขอบคุณข่าวนี้จาก Bright Today นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ประชาชนหลายๆคนไม่สามารถเข้าถึงมาตรการการเยียวยาเท่าที่ควรจึงได้มาร้องเรียนกันในวันนี้ ส่งกำลังใจให้กับประชาชนทุกคน ขอให้ได้รับการทบทวนสิทธิ์ และขอให้ได้รับสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาทจากการเยียวยานี้ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารที่ดีในครั้งหน้า คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ